สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
เรื่องบ้านพัก2103นะฮะสวัสดีค่ะฉันชื่อมะยมนามสมมุติ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เองช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เข้าเรื่องเลยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่มีมายาวนานต่อเนื่อง ทำให้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากโรงแรมหลายที่ปิดตัวร้านอาหารผับบาร์ หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อปิดตำนานลงไปทริปนี้เป็นทริป3วัน2คืนการเดินทางไปในครั้งนี้ ไม่ได้มีการวางแผนอะไรมากนักรู้แค่ว่าพอเริ่มเปิดให้ท่องเที่ยวเลยรีบไปเพราะกลัวจะล็อกดาวน์อีก เรากับรุ่นพี่2คนก็เลยแบ็คแพ็คไปครับขาไป เราเลือกเดินทางโดยรถไฟ
ครับ
ไปลงสุราษฎร์แล้วก็เหมารถจากสุราษฎร์เนี่ยไปที่เขาหลักพังงาการเดินทางค่อนข้างลำบากเพราะว่าไม่มีเที่ยวรถวิ่งไปถึงพังงารถประจำทางรถสองแถวต่างหยุดวิ่งกันไปเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว ที่พักเราได้จองเป็นที่พักพร้อมกับทริปดำน้ำกับบริษัทหนึ่งเอาไว้ด้วยความที่ว่าที่พักเนี่ยปิดร้างมานานแล้วพอเปิดให้เที่ยวเราก็ไปเลยที่พักก็ดูเหมือนจะยังไม่ลงตัวมากนักยังมีความรกและก็คนไปพักค่อนข้างที่จะน้อย รีสอร์ทเป็นรีสอร์ทติดทะเลรีสอร์ทค่อนข้างใหญ่มีบ้านพักเป็นหลังๆรวมแล้วน่าจะหลายร้อยหลังได้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหหลายร้อยเลยพี่
ภายในห้องค่อนข้างกว้างขวางเป็นห้องโล่งๆ แค่แบ่งโซนที่นอนแล้วก็โซนห้องน้ำ ให้รู้อะไรเป็นอะไรเท่านั้นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยเป็นกระจกใสๆมองทะลุปรุโปร่งภายในห้องโถงห้องนอนตกแต่งด้วยชฎา ติดฝาผนังอันใหญ่ๆโอ
หึ
้
ทำไมรสนิยมแปลกๆจังอะ
ย อันเนี้ยต่างชาติชอบ
ครับ
คนไทยอาจจะไม่ค่อยชอบ คนไทยไม่เอาเลยแต่ต่างชาติอาจจะชอบ
ครับ
บรรยากาศภายในห้องก็ดูอึมครึมผ้าปูหมอนผ้าห่มหรือแม้แต่ผ้าขนหนูก็ค่อนข้างมีกลิ่นสาบจากการเก่าเก็บ แต่พนักงานบริการดีมากค่ะ พอมาถึงที่พักก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าตกเย็นก็ออกไปหาถ่ายรูปกินข้าวตามปกติ คืนที่หนึ่ง พอตกดึกก็กลับเข้ามานอนเรานอนไม่หลับตั้งแต่คืนแรกสะดุ้งตื่นช่วงตีหนึ่งตีสองหายใจไม่ออกร้อนมากเราก็บอกพี่ที่ไปด้วยว่าร้อนมากไม่มีแอร์หรอหายใจไม่ออกพี่เขาก็ลุกขึ้นไปปรับแอร์ให้เราตั้งหลายครั้งจนเขาว่าเนี่ย20องศาแล้วนะ
อือหือ
สักพักหนึ่งเราก็ผะอืดผะอมอยู่ดีๆก็อาเจียนท้องเสียเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารเป็นพิษและในขณะที่เราเข้าห้องน้ำวงเล็บอย่างที่บอกว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นกระจกผนังห้องน้ำก็จะเป็นกระจกเช่นกันแต่เป็นกระจกฝ้าแต่ก็ค่อนข้างจะเห็นว่าอะไรอยู่ภายนอกแล้วก็รู้สึกได้ว่าถ้ามีอะไรเดินผ่านมา แล้วก็มีแวบหนึ่ง เราหันไปเห็นคล้ายมือ แนบกับผนังกระจกพอเราหันไปมือนั้นก็เหมือนดึงออกไปอย่างไว เราก็นิ่งไม่ได้โวยวายอะไรแต่ในใจก็คือมีอาการอึ้งเล็กๆคืนที่สองหลังจากที่กลับมาจากดำน้ำก็ราวๆเกือบๆจะทุ่มได้พอมาถึงอาบน้ำเตรียมที่จะนอนช่วงประมาณตีหนึ่งเราก็มีอาการเหมือนคืนแรกคือหายใจไม่ออกร้อนมากทั้งๆที่แอร์ก็22องศา วงเล็บซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนขี้หนาว27องศาเนี่ยก็บ่นว่าหนาวแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่นอนมาละเปิดไฟหัวเตียงเล่นโทรศัพท์ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีสี่เล่นจนเพลียหลับไปเอง พอเช้าเราก็มีอาการปวดแขนช่วงบนข้างขวาอย่างมากทั้งที่เราเนี่ยนอนตะแคงซ้ายแล้วก็ยิ่งกว่านั้นคิดว่ามีแต่ในหนังคือมีรอยนิ้วมือ บริเวณข้อเท้าเป็นรอยนิ้วบุ๋มลงไปจนเป็นรอยแดงชัดเจน เราเงียบแล้วก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เล่าอะไร ให้กับพี่ที่ไปด้วยฟัง ในตอนที่เห็นรอยนิ้วนั้นในหัวก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่เดินทางจากสุราษฎร์มาเขาหลักพี่คนขับรถเนี่ยพูดกับพวกเราว่า นอนเขาหลักใช่ไหม ไหว้พระก่อนนอนด้วยนะนี่เสียงสองไปไงเสียงสอง
ครับ ได้พี่
เขาหลักตอนเกิดสึนามิเนี่ยมันราบเป็นนากลองเลยนะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นว่า นึกถึงสิ่งลี้ลับอะไรเลย ประสบการณ์จากสิ่งที่มองไม่เห็นเจอมาค่อนข้างบ่อย แต่ว่าก็ยังไม่มีครั้งไหนที่ถูกสัมผัสกับเนื้อตัวเราเหมือนครั้งนี้ของเขาแรงจริงและแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเกือบจะ20 ปีแล้วแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังเป็นภาพจำยังเป็นความทุกข์ความเศร้าของใครหลายๆคนและคงไม่มีวันลืมได้ นอกเหนือจากเรื่องที่ไปเจอมาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดมากก็คือการท่องเที่ยวที่ซบเซา มันดูหม่นหมอง เงียบเหงา มันเศร้าใจ เราหวังเป็นอย่างมากว่าเราจะผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนี้ไปไวๆคิดถึงภาพบรรยากาศทะเลใต้บรรยากาศกลางคืนที่ไม่เคยหลับไหลมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกิจการคึกคัก จบ
ครับ
เป็นไงฮะ
สุดยอดพี่
นี่คือการอ่านเมลที่ต้องบอกว่า มันอ่านเก่งจริงๆนะ
เสียงสองดีมากพี่
เหนื่อย อ่านภายใต้แมส เหนื่อยมาก พี่ลบเลยใช่ไหม
ลบได้เลยครับ
ขอบพระคุณคุณมยมนามสมมุติด้วยนะฮะที่ส่งเมลฉบับนี้เข้ามาที่
ครับ
The Ghost Radio Thailand รวม @gmail.com รวมไปถึงท่านอื่นๆด้วย
ครับ
เมื่อกี้น้องแบงก์ก็จัดมา2เรื่อง
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องอื่นที่ทยอยนะครับเดี๋ยวจะมาค่อยทยอย อ่านให้กับคุณผู้ชมผู้ฟังได้ฟังกันก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะในช่วงท้ายรายการแบบนี้
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ